อ่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูงานหน้าร้านกันนิดนึงนะคะ อ่ะ ช่างโหน่งอธิบายเลย
คันนี้มาจากประจวบคีรีขันธ์
อืม
ประจวบทีละขันธ์ อันนี้หน้าหนาว คันนี้ปัญหาเรื่องน้ำดัน นะครับ ลูกค้าเนี่ยไปซื้อรถมือสองมานะครับ ก็ผ่านการทำมาแล้วยัง โชคโชน
อันนี้ลดประมาณสองแสนสี่หมื่น
ประมาณสองแสน เดี๋ยวให้ดูประเก็นก่อนประเก็นเขาเป็นประเก็นกระดาษใส่มา เขาแก้น้ำดันมาละแต่เป็นประเก็นกระดาษ
อืม
อันนี้ ยิ่งกว่าประเก็นเดิมโรงงานที่เขาให้มาอีกนะเนี่ย
อืม
เนี่ยกระดาษแล้วก็หนามากประมาณสามมิล เวลาเราวิ่งช้าๆน่ะ มันจะเป็นควันขาว นะครับ
อืม
มันจะเป็นควันขาวลูกค้าเนี่ยไปแก้มาสองหลายที่แล้วแหละแต่มันไม่ได้เกี่ยวเครื่องยนต์นะมันเกี่ยวที่ประเก็นสูงไปนะครับคันนี้
อืม
ลูกค้าจอดรถไว้ให้ดูประมาณ สองสามวันเนาะเปิดเปิดโรงแรมนอน
ใช่
แล้วก็ ไล่เก็บรายละเอียดให้อันนี้ลูกค้าบ่นมาบอกโอ้โห เจ็บซื้อมือสองคันนี้มาเจ็บเลยนะ
อืม พร้อมเปลี่ยนสายพาน timing นะคะ
อืม
ส่วนคันนี้นะคะ สามสามห้า อ่า ใช่ไหม
สามสามห้าศูนย์
สามสามห้าศูนย์ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ
มาจากอ่างศิลา
ช- ชลบุรี
บางแสนนะอ่างศิลา
อ๋อ
คันนี้ลูกค้าเป็นช่าง
อ่ะ
อยู่แล้วแต่ก็เป็นช่างรถใหญ่ไม่เคยทำรถเล็กก็เลยลองทำเองดูบ้างก็ผลที่ตามมาก็คือเละ <laughs> คันนี้
เละมากเลยนะคะ
สามสามห้าศูนย์ก็ ที่เห็นนะเครื่องยนต์นะไม่เท่าไหร่ ที่เขาเห็นที่เห็นนะประเก็นนะมันประเก็น ที่เบิกมาใส่นะประเก็นกระดาษอีกแล้ว นะครับ เราต้องรู้นะว่ารถเราเป็น วี จี วี จี นี่คือนี้เทอร์โบแปรผันนะครับระบบ วี จี เอส นี่เป็นเทอร์โบแปรผัน หน้าตาเป็นงี้นะมีกระป๋องลมดูด เพราะฉะนั้นแล้วประเก็นเขาจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้า
อืม
ต้องซื้อเป็นประเก็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดพูดถึงถ้าทำถ้าทำเองนะ แต่เนี้ยประเก็นมันหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้า
อืม อืม
มันอยู่ไม่ได้น้ำมันจะดัน เนี่ยมันเป็นกระดาษ นะครับแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยที่ลูกค้าทำเองเนี่ยลูกค้าประกอบมาเนี่ย balancer หลุด น็อต balancer หลุด น่าจะลืมขัน
อุ๊บ
balancer ตรงนี้ น่าจะลืมขันมาเพราะฉะนั้นน็อตมันเลยดีดหลุดออกพอมันหลุดออกเสร็จมันก็ไปขัดกับสายพาน
อืม
อันนี้เราต้องพูดเลยนะเพราะลูกค้าเขาอยากรู้ว่าว่ารถเขาเป็นไงมั่ง ต้องต้องพูดเลยนะว่าว่าเจอ เฮ้ยอะไรกันวะ นี่ครับ balancer แล้วก็ที่เห็น รู้สึกว่า
สายพานยังใช้ได้ไหมพี่เขาเพิ่งเปลี่ยนสายพานมา
สายพานขาด
อ่า โดนอีกหนึ่งอย่างนะคะ ลูกค้าบอกว่าสายพานเขาเพิ่งเปลี่ยนมานะ
เพิ่งเปลี่ยนมาจริงแต่ลืมขันไงครับ balancer มันหลุด balancer มันหลุดก็
อืม
น็อตมันก็เลยร่วงลงมา ใส่สายพานขาด ลองดูถ้าสมมติว่าไม่ถนัดก็จะไปทำมัน <laughs> เหมือนมันง่ายนะไม่ได้ง่ายนะมันยากนะงานช่างนะครับ
เนี่ยขอพี่ดูสายพันธุ์ให้หน่อย
น็อตมันน็อตน็อต balancer มันเป็นน็อตเบอร์สิบสองลักษณะแบบนี้ ไหนวะเดี๋ยวให้ดูนะน็อตเป็นน็อตแบบนี้ คล้ายๆอย่างนี้แล้วมันหลุดมาปึ้งมันก็หล่นมาที่สายพานสายพานก็
อืม
หมุนโดนปึ้ง
อืม
หักนะครับแล้วก็ส่วนที่เราเจอเนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ย เนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ยเขาใส่แบบว่า ใส่ฝืนมา ปีนเกลียวมา เห็นไหมที่เราวงไว้เนี่ยนะใส่ปีนเกลียวแล้วเขาก็ฝืนมานี่ก็คือพังไปเลยนะเกลียวเกลียวพังอะนะจะได้รู้นะ
อืม เราต้องส่ง
จะได้รู้ว่ารถตัวเองเป็นยังไงนะ
ทำ ก็คือหลักๆเลยก็คือคันนี้ก็ช้ำเยอะอยู่แต่ลูกสูบที่ใส่มาที่เขาฟิตเครื่องมายังพอใช้ได้อยู่ใช่ไหมช่างโหน่ง
จะเอา safe ปะล่ะ
เขาบอกว่า safe
จะ save เงินก็ใช้ได้ ถ้าไม่ save เงินก็เปลี่ยนใหม่หมด
อืม
ไม่มีอะไรยาก
โอเคเดี๋ยวมาดูงานหน้าร้านกันนิดนึงนะคะวันนี้ก็จะมีเป็นคิว ตระกูลรีโวเยอะเนาะ
รีโวก็มาเปลี่ยนโซ่
อ๋อ
เอ่อเขาครบกำหนด รีโวเปลี่ยนโซ่หลายชิ้นนะมีทั้งหมดหลายชิ้นมาก
เป็นสิบชิ้น
ไอ้พวกนี้จะแพงอยู่หมื่นกว่าบาทคันนี้เปลี่ยนโซ่พร้อมกับทำวาล์วให้
อ๋อ
จะทำเขาเรียกว่า reset วาล์วทำให้วาล์วมันกลับมาเด้งได้เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้เป็นการแก้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นรถบ้านเราก็ไม่ต้องแก้ก็ได้ นะครับถ้าแก้ก็ดีไม่แก้ก็ได้แต่เม็ดวาล์วมันทีมันมันแข็งมันบาดเสื้อสูบได้
โอเค
ก็ต้องใจเย็นๆในการแก้ทำวาล์วลอย
อ่ะส่วนคันนี้ก็เป็นมิตซูไททันนะคะกำลังเปิดฝาสูบทะเบียนกาญจนบุรีเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ทีละจุดนะคะในการทำนะ
คันนี้กำลังเปิดฝาสูบ เซียนสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะติดเครื่องละ
ส่วน สี่เอ็นสิบห้า คันนี้ทะเบียนหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำการติดเครื่องยนต์นะคะพร้อมเปลี่ยนหม้อน้ำปีเนียมให้หนึ่งลูกนะคะจะส่งงานให้ไม่เกินวันศุกร์นี้นะคะ
อืม รี รีโวรีโวคันนี้ก็มีอาการเขาโกรง
อ่า
เขาโกรงไม่ใช่คิ้วโกรงนะอันนี้เขาโกรงรีโวเนี่ยมันจะเป็นโรคประจำตัวมันเลยเขาโกงเนี่ยเพราะว่ามันดีไซน์เทอร์โบมายุ่งหน้า พอดีไซน์เทอร์โบมายุ่งหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
น้ำหนักมันมายุ่งหน้าเสร็จ ท่อเดิมจากโรงงานเขาเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งยึดเห็นไหม
อืม
แต่ท่อซิ่งพวกนี้จะไม่มีอะไรยึดเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเขย่าอยู่เงี้ยมัน
อืม
มันก็เลยทำให้เข่ามันชอบโกงชอบชอบหักมาดูวีโก้อีกสองคัน
อ่าวันนี้เป็น ตระกูลโตโยต้าเยอะมากเลยนะคะเป็นโตโยต้าคันนี้ ก็มีอาการที่แจ้งตามเมื่อวานอ่ะอันนี้คันนี้มาเมื่อเช้า
เป็นลูกยางติดวาล์วให้ใครดูลูกหมาหน่อยแล้ว มันมันเล่นกัน คันนี้คันนี้เทียบอันนี้แล้วเดี๋ยวดูก่อนคันนี้นี่มีปัญหาเรื่องกินน้ำมันเครื่อง
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ ไอระบาย ออกเยอะสตาร์ทเครื่องตอนเช้าควันขาวไหล มีแค่ติดเครื่องใหม่ๆนะ
อ๋อ
เนี่ย
ให้เห็นชัดๆอย่างนี้กันเลยนะ
อันนี้ไม่ได้ทำไดไอไม่ดูบุหรี่นะ อาการนี้เดี๋ยวช่างนงจะบอกให้ฟังว่าเป็นที่อะไร นะครับเดี๋ยวขอ ดูเลขวัดน้ำมันเครื่องก่อน นะตากล้องนี่ ไอระบายที่เหล็กวัดน้ำมันเครื่องไม่มีเลยนะครับคันนี้ก็แสดงว่ารถอะเครื่องยนต์ภายข้างล่างนะไม่มีปัญหาข้างล่างไม่มีปัญหาชุดลูกสูบชุดแหวนไม่มีปัญหามีปัญหาชุดบนลูกยางตีนวาล์วรั่วครับ คันนี้มีปัญหาลูกยางลูกยางตีนวาล์วรั่วเราจะเปิดฝาทำการ
อืม
แก้วาล์วให้นะฮะเปิดฝามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเปลี่ยนลูกยางตีนวาล์วใหม่เป็นลูกยางตีนวาล์วซิ่ง
อือฮึ
ใส่เข้าไปกันมันหลุดตระกูล หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี มันจะหลุดทุกคันนะครับแล้วก็ทำการเช็ควาล์วไฮดรอลิกบดวาล์วเจียบ้าวาล์วไม่หมดเลยมันก็จะเหมือนรถป้ายแดงอะ
อืม โอเคเดี๋ยวสองคันนี้ทำเหมือนกันใช่ไหมคะช่างโหน่ง
เหมือนกันอาการเดียวกันแต่คันนี้ยังไม่เท่าไหร่
อ๋อ
คันนี้ไม่เท่าไหร่
แล้วเขาติดตอนเช้าเขาว่าฟันแบบดำผสมกันกับไอ้นี่เลย
เหมือนกันเหมือนกันนั่นก็ลูกยางตีนวาล์วรั่วแล้วเครื่องก็เดินเวียงเหมือนกันคันนี้น่าจะเป็นวาล์วยันมากกว่า
อ๋อ
นะครับคันโน้นรั่วจัดคันนี้เป็นลูกยางตีนวาล์วนี่อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะเดี๋ยวเรา
อ๋อ
เดี๋ยวเสียบให้ดู คือเราต้องดึงท่อหายใจออกมาแหละถ้าเราไม่ดึงปุ๊บเราจะไม่รู้พวกนี้ตระกูลโตต้าท่อหายใจมันจะปักอยู่ที่เดิมของเขา เห็นไหม
ตอนนี้ไม่ค่อยเยอะมาก
อืมอันนี้ยังไม่ร้อนมากนะแต่อันนี้หลุดเลยคือเดี๋ยวเวลาเราฟั่มฝาสูบอะ
แต่ก็พอมีนะ อ๋อ
เรายกฝาสูบเสร็จเราเอาแคมออกตีสปริงออกเรียบร้อยแล้วพอเราคว่ำปุ๊บวาล์วมันลูกยางตีนวาล์วจะล่นเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะครับ
อ๋อ
ล่นแบบเรี่ยรัดเลยก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะนี่ เหนื่อยพูดไม่ทันหายใจไม่ทัน ตีสามเมื่อคืน ตกปลา ปวดแขนมือวัด
โอเค
สามสิบโลเอง
โอเคได้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจัดการให้ทุกคันแล้วกันนะคะ
นี่ฝากถึงพี่ตรงด้วยตรงตรงเทอร์โบลำลูกกา
อืม
เมื่อคืนปวดแขนหมดเลยงานปลา
อ๋อ
อันนี้ตกปลาแม่น้ำนะไม่ตกปลาบ่อตกปลาบ่อมันง่ายไป
อ๋อ อ๋อโอเคสวัสดีค่ะ